ลุงวัย ห้าสิบหก ปีมีเพื่อนเดินทางมาหาที่บ้าน จึงได้ทำการตั้งวงดื่มเหล้าขาวกัน จู่ๆเพื่อนที่มาเยี่ยมเห็นรังต่อ จึงบอกเพื่อนรักเจ้าของบ้านว่าจะตีรังต่อเล่น ซึ่งเจ้าของบ้านก็ได้ห้ามแล้วแต่ไม่ฟัง สุดท้ายหนีกระเจิงและต้องหามส่งโรงพยาบาล วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพนมอุไรรำอายุ ห้าสิบหก ปี ชาวตำบลถลุงเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าของบ้าน ได้ออกมาเปิดเผยว่าเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์หลังจากเข้าไปรักษาตัวอาการพิษต่อนานกว่า สาม วัน เนื่องจากถูกต่อต่อยตามลำตัวกว่า สามสิบ ตัว รวมทั้งได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่านายพานเป็นเพื่อนรักเดินทางมาเยี่ยมบ้านและได้มีการตั้งวงดื่มเหล้าขาวกัน จู่ๆนายพานถามว่ารังต่อที่เห็นมีตัวต่อหรือไม่ นายพนมเจ้าของบ้านก็บอกไปว่าต่อรังนี้อยู่มานาน สาม เดือนแล้วไม่เคยทำร้ายคนในบ้าน ถึงแม้จะเปิดเครื่องเสียงดังขนาดไหนแต่ก็ไม่เคยออกมาทำร้ายใคร สักพักนายพานที่เริ่มเมาได้ที่ก็ถามว่าอยากเห็นรังต่อแตกไหม ซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้ทำการคว้าก้อนหินข้างแคร่มาโชว์และทำท่าจะปาใส่รังต่อ จนนายพนมห้ามแต่ไม่ทันไรนายพานก็ปาจริงๆ หลังจากนั้นตัวต่อก็พุ่งออกมาจากรังเป็นจำนวนมาก ซึ่งในขณะนั้นนายพนมได้นั่งขัดสมาธิอยู่ทำให้ลุกวิ่งหนีไม่ทัน และก็โดนตัวต่อยเล่นงานอย่างหนัก จนต้องเอาตัวรอดโดยการวิ่งไปลงสระน้ำจนญาติได้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นก็หายตัวไป ตอนนี้นายพนมยอมรับว่าแค้นเพื่อนคนนี้มากที่เล่นพิเรนขนาดนี้เพราะทำให้เจ้าตัวนั้นเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว